ไอ้หนึ่งอย่าไปยอมเขาได้หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแก้วจะยกล้อแก้ว เดี๋ยวกูว่าความนะรถนะ เฮ้ยนี่มันชอบยกล้อโชว์กล้องเลยว่ะนะ
ก็โอเคนะครับผมก็คนหนึ่งนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube อีกเช่นเคย ก็หลังจากที่หายไปหลายวันครับ เมื่อวานก็ไปเกี่ยวข้าวไม่ได้ถ่ายครับเพลินจัด วันนี้ก็สามคันครับผม เหลือตะแก่ซิ่งคนเดียวไม่ได้มา ถึงว่าโทรถ้าชวนมาไหมนะ
ไหวจัดเลยก็
แก่ซิ่งอะ แต่พอแล้วครับมันรถมันเยอะจัด เดี๋ยวจะชนกันเข้าน้ำน้ำเล็กด้วย ก็จำน้ำแม่ครับผมสิบแปดไร่ หกเจ็ดอันอะ เดี๋ยวของผมก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนล้ออยู่ใส่ล้อยางมา ไปรีวิวกันหน่อยครับ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ชอบชอบติดตามด้วยชอบ
รีวิวเลย อือฮึ เดี๋ยวล้าง
อะไรแดกอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเมื่อวานไม่ได้เติมเลย
โอ้ไม่ได้เติม ยังก็แดกอะไรขนาดนั้น
ไปเอาสุกมาเลยซื้อน้ำมัน
นี่ครับหัวเขียวเหนียวซับ หัวเขียวที่ที่ เอฟ ซี ต้องการครับนี่เราจะมารีวิวครับ เครื่องตอนแรกเป็นเท่าไหร่วะ
ฮะ
ตอนสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นสิบสอง เจ้าของครับนี่
สิบสองก็ลดเป็นเก้าห้า
นี่จะเหลือเป็นเก้าห้า <laughs> เจ้าของบอก ฟังเสียงกันหน่อยเร็ว
นี่โมทวงเก้าห้าด้วย
นี่มัวถ่วงเก้าห้าแปลงเอง นี่
แล้วไม่ติดนะหน้ากูพูดอ่ะ ใส่วาโต้ด้วย
จัดวาล์วโตไปแล้ว
วาโตสี่ด้วยนะ
แต่สเปคก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับนี่ล้อครับ ล้อเดฟ ล้อสีเดียวก็มึงเลยไง
เออไม่รู้จะสั่ง
จิบหายเหมือนกับเป๊ะเลยเฮ้ย
เหมือนป่ะ
เหมือน ล้อช่างไม้นะครับผม
แต่มันยื่นไง แฟนมันยื่นอ่ะ
หมอมันยื่น มันยื่นออกมา
ก็นั่นน่ะดูดิ
เออ
แฟนมันยื่นมันก็กว้างกว่าของกูดิ
แปดมันกว้างกว่านะครับ เขาทำวงมายื่น
ต้องเห็นดูข้างหลังเป็น
แป้นใหญ่ด้วยอ่ะ เออ
มันกว้างอะนะ
ใช่มันไม่ใช่ตรงนะ
เออ อันนี้ทรงเดิม
อันนี้ทรงตรง
ทรง
ความแตกต่าง เริ่มทำการแสดงครับผม ถือว่าเละดีครับพอปั่นลึก วิ่งหลายๆร้อยก็เละครับผม โอ้ร้อนเหมือนฝนจะตกอ่ะแบบมันร้อนอบๆอะไรไม่รู้ เอาแก้ว เห็นกล้องเห็นคนไม่ได้แก้วตื่นตื่นอีกแก้ว ตื่นคนอีกแก้วเนี่ยรถกันเนี่ย ไอ้รั่วเลย เฮ้ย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 อย่านะน้องนะ อย่านะ ไอ้หนึ่งอย่าไปยอมเขาได้หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแก้วจะยกร้อยแก้ว เดี๋ยวกูว่าความนะน็อตนะ เฮ้ยนี่มันชอบยกล้อโชว์กล้องเลยนะ <laughs> ความกูไม่ช่วยยกนะ ไปครับเดี๋ยวผมก็จะไปขอตัวรีดก่อนจะให้พวกมันจำกันไป ไอ้สองไอ้สองคนวิ่งดีจังเลยป้านป้านเลยอ่ะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วอันนึง ก็เอาจริงเลยครับผม ผมก็ลงมาสองแล้ว นู่น มันมันไกลครับ มันอยู่ล่างกันขวัญบดหมดอะ หันมันแคบครับผม นานเป็นขั้นบันไดอะ